สวัสดีพี่น้อง ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ วันนี้มาดูหน่อยครับรถดำเรา ไอ้ช่างใหญ่ได้เช็คยัง เช็คยัง
เช็คแล้ว
เป็นไง
เจ๊ มันเป็นนาเรียบเนาะ
อ่า
แล้วทีนี้เขาไปปานมานานูนแล้วมาเอาจะตะเกปานทำไม
คราดไม่เหมือนกันใช่ไหม
เด้ตีนผีมันเป็นนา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 เรียบอะ
อืม
แล้วเขาไปปานนานูนโมแล้วเวียเวียเวียมีครั้ง มันบีบมันมันบีบแล้วมันไม่มีช่องอะ อันนี้นิ่มมากนี่ แต่เวีย สอนนิ่มลาเต้ดิ
อ่า
สู้สู้ขันมันมาเต้ขันมันนิ่มจริง อย่าสปริงเวียตัวทำไมการทำไมวะนี่ ขนาดรถทำไม
สรุปแล้วก็ยังไง
เฮ้ยไปเธอบ้านไหน ลึกลองได้มาเอามาอยู่ตรงปากไปวินเอ้ย มาลึกดาวินได้
ไอ้ตะปาดอะนะตะปาดไอ้
เอาไปเรียบ
อืม
เดี๋ยวมากี่ปาดนาดูโมได้ปาสเต็ปเดิมแล้วเนี่ย
อยู่อยู่อยู่คราดตะปาดอยู่อยู่อะตูไอ้ตีพี
เดี๋ยวไฟวินแล้ว
อืม เอาไฟวินไปปาด <coughs> เดี๋ยวมาดูครับ โอ้ยช่างถอดตั้งสองรอบ เมื่อวานนี่ประกอบไปแล้วครับผม เหยียบคลัตช์ไม่ได้ครับผมตีนผีเขาว่าแข็งจนเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ไม่ได้ เอายังไงก็เดี๋ยวให้ช่างเขา เอาคลัตช์ไปทำก่อนนะครับ จะได้ เอาไปใช้งานได้ไวนะครับผมเพราะว่ามัน ช่วงนี้งานเขาก็เริ่มแล้วนะครับ ถอดสองครั้ง <laughs> ช่างเอ้ยช่าง ช่างละคร เอาว่ากัน แก้ไขจนได้แหละให้จนได้ โอเคครับผม โอ้มีรอคิวด้วยคันที่สอง คันนี้ดำอะไรเนี่ย โอ้โห ดำประกอบเอง โอ้ ทำหัวเองเลยครับผมตัวนี้ เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องตัวนี้น่าจะเป็นของอะไรเนาะนี่ เครื่องอิสุ ร้อยหกห้าหรือเปล่า แบบนี้ก็คนดิ้นได้นะ โอเคครับผม เดี๋ยว คงจะต้องรอ ช่างไป modify พวกไอตัว หวีหน่อย วันนี้น่าจะเสร็จนะครับวันนี้
เลยตัวเราปูลอย
ไม่เสร็จครับ อ่ะติดตามคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมา ดูกันว่า เจ้าดำของเราเนี่ยจะ ใช้ได้ไหมวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ